ความต้องการใช้ไฟฟ้าและราคาเชื้อเพลิงที่เพิ่มสูงขึ้นทุกปี ทำให้ต้องแสวงหาแหล่งพลังงานต่างๆภายในประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือพลังน้ำ
เพราะน้ำถือว่าเป็นพลังงานที่สะอาดสะอาดปราศจากมลพิษ การผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำก็เพียงแค่ให้กระแสน้ำไหลผ่านเครื่องผลิตไฟฟ้า <laughs> หลังจากนั้นน้ำที่ผ่านเครื่องผลิตไฟฟ้าแล้วก็ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้อีก เพียงแต่ที่ผ่านมาการนำพลังน้ำมาผลิตไฟฟ้า มักจะเห็นแต่ในเขื่อนขนาดใหญ่เท่านั้น ซึ่งก็ต้องใช้เงินลงทุนสูง และมีผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมเป็นวงกว้าง ขณะที่บ้านเรายังมีลุ่มน้ำขนาดเล็กจำนวนมาก ที่มีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าแต่ก็ยังติดขัดข้อจำกัดทางด้านความรู้และเทคโนโลยีที่ใช้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศละครับ
การซื้อเครื่องผลิตไฟฟ้าพลังน้ำจากต่างประเทศเนี่ยนะค่อนข้างแพงนะราคาสูงมากนะฮะ ซึ่ง เมื่อวิเคราะห์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่คุ้มกับการลงทุน การวิจัยของเราเนี่ยเรามุ่งไปที่จะลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะฮะส่วนของเครื่องนะเพื่อที่จะให้มีจุด นะฮะแหล่งน้ำทั้งหลายที่มีอยู่แล้วเนี่ยซึ่งยังไม่มีโรงไฟฟ้าพลังน้ำอยู่นี่นะสามารถที่จะมีความคุ้มทุนมากขึ้น เราก็ไปปรึกษากับอาจารย์นะที่บัณฑิตวิทยาลัยร่วมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม หรือภาษาอังกฤษเรียกย่อๆว่า JGSEE JGC เนี่ยนะฮะอาจารย์เนี่ยก็นำความรู้ทางวิชาการมา เสริมนะฮะทางกฟผ.ก็นำประสบการณ์มาบวกกันนะฮะแล้วก็วิจัยเพื่อให้เกิดพลังน้ำขนาดเล็กที่ผลิตโดยคนไทยนะเอามาใช้ประโยชน์ได้ ให้เกิดประโยชน์กับเขื่อนฝายเล็กๆทั้งหลายที่เราเห็นมีเป้าหมายอยู่
อย่างที่เขื่อนแม่จางจังหวัดลำปาง ที่มีกำลังการผลิต 160 กิโลวัตต์แห่งนี้ยังไงล่ะครับ ที่เป็นเครื่องที่ 2 แล้วของทีมวิจัย โดยพัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องต้นแบบที่ลุ่มน้ำแม่ปิงตอนล่าง ซึ่งหัวใจสำคัญของการพัฒนาเครื่องก็อยู่ที่การออกแบบรูปร่างของกังหัน ที่แตกต่างกันแล้วแต่แหล่งน้ำที่มีความสูงของน้ำตั้งแต่ 0 ถึง 20 เมตร เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ
กรณีของแม่จางเรานั้นมีระบบไฟฟ้าอยู่เดิมแล้วนะฮะของแม่เมาะเราเอง แล้วก็ เราผลิตเครื่อง เมื่อ ผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้ แล้วก็ป้อนไฟย้อนกลับไปเลยในระบบที่มีอยู่เดิมนะซึ่งสามารถจ่ายไฟออกไปได้ ไปใช้ที่อื่นก็ได้นะใช้ในกลุ่มละแวกใกล้เคียงก็ได้ คิดว่าไม่ใช่การแย่งบทบาทนะฮะแต่ว่าเป็นการส่งเสริมซะมากกว่า เพราะว่ากฟผ.เองเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจจะลงทุนโรงไฟฟ้าเล็ก ๆ อย่างนี้ด้วยตัวเองนะแต่ว่าที่เรามาวิจัยเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อจะเอาความรู้ที่มีอยู่ของอาจารย์กับของกฟผ.เนี่ยมาร่วมกัน แล้วทำอย่างไรก็ได้ให้เครื่องที่จะเอาไปผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะให้มันต้นทุนต่ำหรือถูกที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
เรามีลุ่มน้ำขนาดเล็กที่มีศักยภาพผลิตไฟฟ้าประมาณ 1,000 เมกะวัตต์ หากส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการก็จะเป็นการพัฒนาแหล่งพลังงานที่ยั่งยืน
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ซื้อเสื้อแอโร่ช่วยช้าง8เชือกกลับบ้าน